ครับผมวันนี้พบกัน ช่องน้าหนุ่มไงจะใครล่ะนะครับอีกคลิปหนึ่ง วันนี้ผมมาตกปลานะมาทดลองเหยื่อด้วยนี่ เหยื่อผีบอกนะครับเหยื่อผีบอกเป็นเหยื่อนวดนะเหยื่อนวด เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ก็ ทำมาเยอะอยู่นี่เหยื่อ นะครับ ทำมาเยอะอยู่ ก็ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง ท่านผู้ชมไม่มี <laughs> ตอนนี้ท่านผู้ชมไม่มีนะท่านผู้ชมไม่มี อ้าวสวัสดีครับหนึ่งท่านผู้ชมนะ ครับผมเดี๋ยวขออนุญาต วันนี้มาตกปลานะจ๊ะตกปลาใช้ชุดทานาโกะนะครับชุดเล็กๆอ้าวกิ่งไม้ <laughs> คันเมตรเก้าสิบเอ้ยเมตรแปดสิบนะ แล้วก็ มาทดลองเหยื่อนะครับ อ๋อได้ไหมคะเพิ่งมาถึงครับผมเพิ่งมาถึง นี่นี่ก็คือเหยื่อที่ผมทำมานะเหยื่อที่ผมทำมาเป็น เป็นเหยื่อนวดนะครับเหยื่อผีบอกอ่าเหยื่อผีบอกอันนี้ ดงเบ็ดเดี๋ยวผมตก ให้ดูนะ เป็นการไลฟ์สดครั้งแรกของผมด้วยนะ <laughs> เออไลฟ์สดครั้งแรกด้วยนะครับ อ้าวพันกันละพันกันละพันกันละนะครับ ใส่เหยื่อแล้วนะครับใส่เหยื่อแล้วนะเดี๋ยวผมจะลองตกดู นะ ก็หมายเดิมครับหมายที่เคยมาตกแล้วเอารูปปลาลงในคลิปให้เพื่อนๆดูนะ ครับผม เป็น แอบลงไปปลาตอดเลย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เอาปลาตอด อย่าหมดเดี๋ยวเติมเหยื่อใหม่ก่อนนะครับ แหม วันนี้มาแบบฉุกละหุกนะครับ power bank ก็ไม่ได้เอามานะ power bank ก็ไม่ได้เอามา มาแบบเพียวๆเรียวๆนะเรียวๆ ขอบคุณครับสำหรับคนที่กดใจให้นะ ใส่เหยื่อละเดี๋ยวผมลงเหยื่อให้ดูใหม่ อาจจะ มุมกล้องอาจจะมองไม่เห็นหมายนะ อ่าลงปลาปลาตอน ไอ้ไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่ ปลาตัวไม่ใหญ่นะครับเป็นปลาขาวสร้อยนะเป็นไม้ธรรมชาตินะครับ ไม้นี้เรียกว่าคลองคลองท้ายหมู่บ้านท้ายนา เรียบร้อยครับ นี่ไง ได้แล้ว <laughs> ได้แล้วได้แล้ว นะครับปลาขาวสร้อยนะครับ ปลาขาวสร้อยเป็น ตกด้วยชุดทานาโกะนะครับ ชุดทานาโกะหรือคันตกกุ้งก็ได้นะครับคัน อ่าเมตรแปดสิบนะเป็นตัวเล็กแต่ผมจะปล่อยคืนนะครับมีตัวปลา ปลาขาวสร้อยนะ นะ ปล่อยคืนไปแล้วนะครับ เดี๋ยวใส่เหยื่อใหม่ครับ ถ้าตัวใหญ่ก็จะเอากลับบ้านนะครับแต่ถ้าตัวเล็กๆก็ผมจะปล่อยคืนนะ จะปล่อยคืนเพราะว่าเอาไปก็ เนื้อมันน้อย <laughs> นะครับ เนื้อมันน้อยอ่า ใส่เหยื่อแล้วนะครับ ใส่เหยื่อแล้วเดี๋ยว ก็เนี่ยเดี๋ยวตกให้ดูอีก ที่แรกว่าจะทำเป็นคลิปให้ดูนะครับ ตอนแรกว่าจะทำเป็นคลิป ทีนี้ผมว่ามันนาน กว่าจะมานั่งตัดต่อนะ ปลาปลาจับเยอะ ไม่อยู่ไม่อยู่นะครับเดี๋ยวนะ เติมเหยื่อหน่อย ไม้นี่ผมไม่ได้อ่อยนะ ไม้นี่คือไม้ธรรมชาติดิบๆเลยนะครับ โอ้โหปลาเลย ไม้นี้เป็นไม้ดิบๆนะครับไม้ดิบๆไม่ได้อ่อยเหยื่ออะไรทั้งสิ้นนะครับมาถึงก็ปั้นเหยื่อหุ้มดวงเบ็ดจะโยนเลยนะ เป็นไหมประจำปี นะครับมาทุกปีนะครับ ปีนี้ก็ปีที่สิบเอ็ดแล้วฮะ ปลาเริ่มดึงเหยื่อแล้ว เรียบร้อยครับอ่า ตัวนี้ตะเพียนหางแดงนะครับปลากระแหนะครับนี่ปลากระแห นะ <laughs> ตัวนี้ไม่เอาปล่อยคืนนะปล่อยคืนมาตกสนุกนะครับ มาตกสนุกมานี่โอ้โหปลาเลย ปล่อยคืนนะครับ อ่ะดูเหยื่อกันนี่เหยื่อเหยื่อก้อนแค่เนี้ย ดูว่าจะได้ปลาเยอะขนาดไหนนะ แต่ไม่รู้ว่าแบตผมจะอยู่ได้นานไหมนะ เพราะว่าผมไม่ได้เอา power bank มานะครับ ผมอาจจะพูดไม่เก่งนะครับก็ เป็นการไลฟ์สดครั้งแรกนะ ก็ดูกันไปนะ ครับผม อ่าอ่าลงปุ๊บตอดปั๊บ แม่เหยื่อเขาดีจริงๆ <laughs> เหยื่ออะไรเนี่ย เออนะครับตอดแล้วนะครับ เรียบร้อยอ้าวไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่ <laughs> ไม่อยู่อ่าเดี๋ยวดูกันใหม่นะเดี๋ยวดูกันใหม่ นะครับ ก็ขอบคุณสิบเอ็ดท่านนะครับ สิบเอ็ดท่านที่เข้ามารับชมการไลฟ์สดครั้งแรกของผมนะ เดี๋ยวนะ ปึ๊บเรียบร้อยครับนี่ ปลาครับผมได้อีกแล้ว <laughs> นะ ปลาขาวสร้อยนะครับ เป็นปลาน้ำจืดของไทยเรานี่แหละครับปลาขาวสร้อยนะ อ่า ตัวเล็กๆตกสนุกนะครับ ก็ถ้าจะกินก็ถามว่าอร่อยไหมมันก็ต้องตากแห้งก่อนนะ ตากแห้งก่อน ตอนนี้รู้สึกว่า มีเสียงเรียกเข้ามาว่างูตอดเด้อว่าซั่น ข้างนอก ผมก็อุตส่าห์ลุยขี้โคลนเข้ามานะทางนี้สุดยอดเลยนะครับ ก็ไลฟ์สดเมื่อกี้เสียงอาจารย์ต้นก็ เป็นนักตกปลา ด้วยกันนี่แหละครับแกเป็นอาจารย์ที่โรงเรียนคุยนางขาวนะแกร้องเข้ามาว่างูตอดเด้อว่างั้น <laughs> บ่ได้กินผมดอกใส่เหยื่อแล้วนะครับ รอชม ดูจะได้ไหม ก็ไลฟ์กันไปเรื่อยๆนะครับ ไลฟ์เล่นไป การทดลอง นะ เหยื่อผีบอก ครับเหยื่อนวดนุ่มๆนะ เหยื่อนุ่มๆอ่า ปลาตอดแล้วครับ ปลาตอดแล้ว ดูจะได้ไหม ไม่อยู่นะครับเดี๋ยวเติมเหยื่อ เติมเหยื่อหน่อย เติมเหยื่อหน่อย ใส่เหยื่อแล้วนะครับใส่เหยื่อแล้วนะครับ เริ่มเงียบแล้วครับ สงสัยฝูงแตก อ้าวจับแล้วจับแล้วจับแล้ว จับแล้ว อยู่ไหม ไม่อยู่ <laughs> เออปลามันตัวเล็กนะครับ ปลามันตัวเล็ก ปลามันตัวเล็ก ครับ ถูกจำกัด นะครับใส่เหยื่อแล้วนะครับ ก็ เนี่ย ปลาเข้ามาแล้วนะ ปลาเข้าแล้วปลาเข้าแล้ว ยอมดึงดูดดูดดูด ดูด เหยื่อยังอยู่นะครับเหยื่อยังอยู่ โอ้โหกระชากเลย ไม่ทัน ไม่ทันนะครับ <laughs> เป็นเรื่องปกตินะครับการตกปลาได้บ้างไม่ได้บ้างมันก็ เป็นเรื่องธรรมดานะเป็นเรื่องธรรมดา นะครับเรื่องธรรมดา อ่า อ่าขอบคุณท่านผู้ชมเหลือสองท่านแล้ว นะใส่เหยื่อนะครับ ไม่เป็นไรสองท่านผมก็จะไลฟ์ โอ้โหโชว์จม ไม่ทันนะ ไม่ทันไม่ทัน เอางี้เดี๋ยวผมจะหันกล้อง หันกล้องไปที่ ที่ผมตกปลานะ แป๊บนึง ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะ หันกล้องนิดนึง หันให้เห็นว่า มันยังไงเอ่ยเดี๋ยวนะ ผมต้องเอียงกล้องนิดนึงเนาะ จะได้มองเห็น ชัดๆนะ อ่าท่านจะเห็น เห็นปลายเขียวๆเนาะที่วางคันชิงหลิวนะครับ โอเค <coughs> ขอโทษนะครับไอ ผู้ชมสองท่าน สวัสดีครับ ใส่เหยื่อแล้วนะครับ หย่อนครับ เห็นทุ่นไหมเอ่ย เห็นทุ่นกันไหม อ้าวลงปลาตอดแล้วครับ ลงปุ๊บตอดเลย ไม่ทันนะไม่ทันไม่ทัน ผมจะพยายามไม่เห็นทุ่นนะ ไม่ทันอีกแล้วนะ ไม่ทัน เนี่ยลงปุ๊บจับเลย ก็เลยถือคันแล้วมั้ง อ่าเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยปลาสร้อยนะครับปลาขาวสร้อยนะนี่ตัวปลา ได้อีกแล้ว แต่ตัวไม่ใหญ่ นะ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวปล่อยคืนนะจ๊ะ ครับผม ปล่อยคืน ปล่อยคืนนะครับ ก็สายบุญก็ทำใจนิดนึงนะครับผมสายบาปนะเข้ามาดูตกปลานะครับ ใครไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะครับ มาทดลองเหยื่อนะครับเหยื่อผีบอกนะฮะ อ่าเนี่ยลงไปปุ๊บปลาจับเลย นะครับ ปลาจับเลย เขาอมนิ่มๆนะ อมนิ่มๆไม่ยอมลากน่าจะตัวเล็กนะครับตัวนี้ ก็เดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อใหม่นะครับใส่เหยื่อใหม่ นะ เนี่ยลงไปปลาจับอีกแล้ว ปลาเข้าดีจัง แต่วัดไม่ติด ดูเพลินๆไปนะครับ ไม่ซีเรียสนะ คิดซะว่าเป็นการพักผ่อนนะครับ เรียบร้อยครับตัวนี้มีไซส์ด้วยนะตัวนี้ ตัวนี้มีไซส์นะครับมีไซส์นะ ไซส์มีไซส์ ปล่อยคืนนะครับ ตกเอามันครับมาตกเอามันนะ ตกเอามันอ้าวสายพันธุ์อีกแล้ว ทีนี้ลองเหยื่อใหญ่หน่อยเพื่อจะได้ตัวใหญ่นะ ใส่เหยื่อก้อนใหญ่ เหยื่อก้อนใหญ่ เขาบอกเหยื่อใหญ่ปลาใหญ่ เออ น่ะลงปุ๊บปลาจับแล้วครับ ปลาจับแล้วปลาจับแล้ว ดูซิ ดูซิดูซิ ไม่ยอมกลืน แค่ทีผมไม่ไลฟ์สดนี่ไม่มีใครส่งข้อความมานะ พอผมไลฟ์สดปั๊บนี่ส่งข้อความมานะปิ๊ดปิ๊ดปิ๊ดอย่างนี้ ถ้าให้เดาผมรู้นะว่าใครเป็นคนส่งนะ เออ ส่งมาทำไม ปลาจับแล้วปลาจับแล้ว แล้ว เรียบร้อยกิ่งไม้ครับผม <laughs> ลากเข้ากิ่งไม้นะครับ อือหือ เหนียวเลยนะ โอ้โห เสียวเสียวจัง อุ้ยสายเอ็นครับผมสายเอ็น ไม่รู้เอ็นใคร อือหือดีตาซะเนาะ งานเข้าแล้วพี่น้อง งานเข้าแล้วเดี๋ยวผม ไอ้นี่ก่อน โอ้ย นอนอ มาเกาะอะไรตรงนี้ โอ้โหขาด อ้าว ขาดครับผม เรียบร้อย ครับโดนสายเอ็นใครไม่รู้ ชุดสายหน้าขาดไปแล้วนะ ก็เป็นอันว่าวันนี้ไล่สนุกสนุกกันแค่นี้นะครับ เอาไว้เจอกัน รอบหน้านะรอบนี้ แค่นี้ก่อนโอเคครับผมขอบคุณเพื่อนๆที่รับชม มากดหัวใจให้กำลังใจนะครับแล้วก็เพื่อนๆที่ติดตามนะครับ ก็เป็นการทดลองเหยื่อเนาะด้วยคันทานาโกะนะครับ คันเล็กๆชุดเล็กๆนะแต่ว่า โดนไปละสายหน้าขาดไปละ นะครับ เรียบร้อยนะ <laughs> วันนี้ได้กลับบ้านเร็วนะครับ โอเคครับผมขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมและกดติดตามครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ ไหนล่ะ